สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานซื้อหรืองานจ้างขององค์กรหน่วยงานภาครัฐกันต่อนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรณีที่มีการตรวจรับพัสดุนะครับ ซึ่งพัสดุนั้นเนี่ย เป็นพัสดุที่ มีการประกอบกันเป็นชุด หรือหน่วย นะครับ ถ้าขาดส่วนประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้โดยสมบูรณ์เนี่ย ตรงนี้ คณะกรรมการตรวจรับเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วงเล็บหกนะครับได้กำหนดเอาไว้ว่าการตรวจรับพัสดุที่ประกอบกันเป็นชุดหรือเป็นหน่วยเนี่ยนะครับถ้าขาดส่วนประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว ไม่สามารถใช้การได้โดยสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็ให้ถือว่าผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยยังมิได้ส่งมอบพัสดุนั้นนะครับ เน้นตรงนี้นะครับให้ถือว่าผู้ขายหรือผู้รับจ้างยังมิได้ส่งมอบพัสดุนั้น และก็ให้รีบรายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างทราบภายในสามวันทำการนับถัดจากวันที่ตรวจพบนั่นเองนะครับนี่คือวิธีปฏิบัติของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ภาครัฐนั่นเองนะครับ